ตำนานสยอง รูปวาดในห้องน้ำหญิง สถานที่ต้องห้ามในโรงเรียนญี่ปุ่น ตำนานนี้เป็นที่รู้จักกันในกลุ่มนักเรียนมัธยมของเขตคันโตตอนล่างเป็นเรื่องของรูปวาดหญิงสาวในห้องน้ำหญิงชั้น 3 ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่ปัจจุบันไม่มีการใช้งานอาคารนั้นอีกแล้ว เรื่องเล่า มีข่าวลือว่าห้องน้ำหญิงห้องในสุดของชั้น 3 จะมีรูปวาดผู้หญิงติดอยู่บนนั้น ดูเผินๆ ก็เหมือนรูปศิลป์สีน้ำมันธรรมดาธรรมดา เป็นรูปหญิงสาวญี่ปุ่น ในชุดกิโมโนสีซีดกำลังยิ้มบางๆ และหลับตาแต่เรื่องน่ากลัวคือหากคุณมองรูปนี้นานเกิน 13 วินาทีตาของผู้หญิงในรูปจะลืมขึ้น ช้าๆ และจ้องคุณกลับโดยตรงตำนานเล่าว่า เมื่อหลายสิบปีก่อนมีนักเรียนหญิงชื่อมิโซระชอบวาดภาพและมักไปวาดในห้องน้ำหญิง เพื่อหลบหนีจากการถูกรังแกวันหนึ่งเธอหายตัวไปหลังจากบอกเพื่อนสนิทว่า ฉันวาดตัวเองเสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เธอจะได้เห็นวันถัดมาเพื่อนคนนั้น ไปเจอรูปวาดใหม่ ติดอายุในห้องน้ำหญิงในสุด เป็นภาพหญิงสาว ในกิโมโนสีซีดอหน้าคล้ายมิโซระไม่เคยกลับมาอีก และศพของเธอก็ไม่เคยถูกพบเหตุการณ์หลังจากนั้น ทุกปีจะมีนักเรียนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหนึ่งคนเสมอ โดยมีจุดร่วมคือคนเหล่านั้นเอง คอยอไปที่ห้องน้ำหญิงในสุดเคยบ่นว่า รู้สึกว่ารูปนั้นกำลังขยับบางคนได้ยินเสียงกระซิบว่าวาดฉันเพิ่มสิ มีครูพยายามเอารูปไปเผาทิ้งแต่วันรุ่งขึ้น ก็มีรูปกลับมาติดเหมือนเดิม และมีคราบเลือดและเลงบนผนังรอบกรอบรูปเป็นคำว่า อย่ารบกวนฉัน ข้อห้าม หากเจอรูปวาดหญิงสาวในห้องน้ำหญิงที่หลับตาห้ามมองเกิน 13 วินาที หากลืมตาเมื่อใดอย่าหันหลังให้รูป และอย่ากระพริบตากดติดตามไว้เลย เพราะเรื่องหน้าคุณอาจเคยไปมาแล้วแค่กดไลก์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น